สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Tanutchanya กันอีกแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้ Teacher จะพาเด็กๆไปสนุกกับกิจกรรมวันคริสต์มาสกันค่ะ ว้าว เทศกาลวันคริสต์มาสของเด็กๆ เด็กๆนึกถึงอะไรกันบ้างเอ่ย อ่า ของขวัญ ซานตาคลอส แล้วเด็กๆทราบกันไหมเอ่ยว่าตัวอะไรนะเป็นพาหนะที่พาลุงซานตาคลอสไปแจกของขวัญให้เด็กๆกันคะ ใช่แล้วค่ะ พี่กวางนั่นเอง สำหรับในวันนี้ Teacher จะพาเด็กๆไปประดิษฐ์การ์ดพี่กวาง Oh my deer กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย เด็กๆอย่าลืมเตรียมชุดอุปกรณ์ที่ Teacher ให้มาไว้ในมือกันด้วยนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังเตรียมความพร้อม Teacher ก็มีเพลงเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ
Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Merry Christmas and a Happy New Year!
ต่อไปเราไปเริ่มประดิษฐ์การ์ด Oh My Dear กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราไปตรวจเช็ควัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ประกอบไปด้วย กระดาษรูปเขากวาง กระดาษสีน้ำตาลรูปสี่เหลี่ยม กระดาษว่าวสีแดง ลูกตา และกระดาษก๊าซสีเหลืองค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือ กาว กรรไกร และสีค่ะ ถ้าอุปกรณ์ต่างๆครบแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำกระดาษสีน้ำตาลรูปสี่เหลี่ยมมาพับแบบนี้ค่ะ เพื่อให้กระดาษทั้งสี่ด้านเท่ากันทุกด้าน ถ้ามีส่วนที่เกินออกมา เด็กๆสามารถใช้กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ แต่เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะกรรไกรสามารถทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะ เมื่อไม่มีส่วนเกินแล้ว เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นให้เด็กๆพับด้านข้างขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เพื่อทำเป็นหูกวาง กวางมีสองหู เราก็พับทั้งสองด้านแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆก็นำกระดาษก๊าซสีเหลืองมาระบายสีตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการค่ะ ต่อไปเรามาประกอบหัวพี่กวางกันเลยค่ะ เริ่มจากติดเขากวางที่กระดาษการ์ดสีเหลืองแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำหัวพี่กวางมาวางลงไปเลยค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ ต่อไปเรามาติดลูกตาให้พี่กวางแบบนี้ค่ะ และเราก็จะทำจมูกให้พี่กวาง โดยการนำกระดาษว่าวสีแดงทั้งสามแผ่น มาขยำขยำขยำแบบนี้เลย ให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ จากนั้นทากาวลงไปบริเวณนี้ค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการ์ด Oh my dear ของ Teacher แล้วของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆ มาอวด Teacher และเพื่อนๆกันนะคะ Teacher จะรอชมผลงานของเด็กๆ ทุกๆคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้ว พบกับ Teacher ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ